เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันเจ็ด ครับ Chevrolet aveo รถสวยๆเลยรูปทรงสวยงามบอดี้สวยสีสันยังเงางามครับเดิมๆบางๆอาจจะมีซีดบ้างบางจุดนะครับ บอดี้เดิมๆบางครับตามอายุการใช้งานเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างดีน้ำมันล้วนๆภาษีหกเจ็ดนะครับ ยางใหม่ปียี่สิบสี่พร้อมใช้ได้ยาวหลายปีเลยโดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ได้เลยเล่มเอกสารชุดบนครบๆในราคาเพียง สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองครับราคามอไซค์ครับขับใช้งานกันแดดกันฝนขับเที่ยวได้สบายรถยังสวย ภายในสภาพดีเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะฟูๆเลยครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเองถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่นครปฐมเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยจะนัดดูรถนัดทดลองขับก็ติดต่อโดยตรงได้เลยถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าคู่มือ book service ยังอยู่ครบๆเจ้าของดูแลไว้อย่างดีเดิมๆภาษีมิยอหกเจ็ดนะภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้ ห้องเครื่องสะอาดคานหน้าบางๆหน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีไม่มีรอยชนหนักนะครับ สนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ